อืมอร่อยจังเลยขอกินด้วยสิไม่ไม่ให้กินหรอกแค่นิดเดียวเองไม่ได้หรอกน้อยแน่โอ้ยฉันจะไปฟ้องคุณครูโอ้ไม่นะเสียมเธอเป็นอะไรอะ่ะพาฉันไปที่ห้องพยาบาลหน่อย นี่มาถึงบ้านล้างจนได้นี่นายไปแกลง้งเสียมมาใช่ไหมปอบป่านะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเออเออฉันก็แค่เออนี้ดีกว่าจะกลับไปไหนกลับมานี่นี่เลยนะ ฉันอยู่ที่ไหนเสียมเป็นยังไงบ้างเธอหายปวดหัวแล้วหรอใช่ฉันหายแล้วแหละฉันจะไปแก้แค้นนางจอบอ อเอแกสทีนะนางจอบแกจะหนไีไ,ไปยัด้วยเชื่อไ,ได้หาหาาแกนี่ฉ <c oughs> ันไปไม่รอดแล้ว <c oughs>